น้ำมาส่งแล้วครับ
เข้ามาทำไมไม่ขออนุญาต
เฟิร์ส นายมาทำอะไรที่นี่
ผมก็มาส่งน้ำให้พี่ไงครับ
พี่งั้นเหรอครับ
ใช่ค่ะ เขาคือน้องชายของฉันเอง
ผมต้องขอโทษด้วยนะครับ ที่เมื่อกี้ผมพูดไม่ดีออกไป
ไม่เป็นไรครับ
ว่าแต่ทำไมนายถึงมาเป็นคนส่งน้ำได้ล่ะ
ผมอยากพิสูจน์ให้แนนได้เห็นครับ ว่าผมไม่ใช่แค่ลูกคนรวยที่ไม่ได้เรื่อง ผมสามารถหาเงินและดูแลแนนได้ครับ
อย่างนายเนี่ยนะ จะทำงาน ขนาดตื่นยังสายเลย แล้วคนที่ชื่อแนนเขาเป็นใครล่ะเนี่ย ทำไมถึงทำให้น้องชายพี่เปลี่ยนแปลงตัวเองได้ขนาดนี้ พี่ชักจะอยากเห็นหน้าแล้วละสิ
ถ้าผมจีบแนนติดเมื่อไหร่ ผมจะพามาแนะนำนะครับ ผมขอตัวก่อนนะครับ พอดีมีออเดอร์เข้ามาแล้วครับ
เดี๋ยวผมช่วยครับ
ไม่เป็นไรค่ะผู้จัดการ ผู้จัดการมาทำแบบนี้ เดี๋ยวคนอื่นจะเข้าใจผิดเอานะคะ
ผมเป็นถึงผู้จัดการใหญ่ของที่นี่ ใครจะกล้าว่าผม
แนนเขาไม่ชอบผู้จัดการหรอกค่ะ เพราะว่าแนนมีคนที่รวยมาจีบอยู่แล้ว แถมยังขับรถหรูพาไปกินข้าวอีกนะคะ แต่ว่า ทำไมทุกวันนี้ไม่ค่อยเห็นแล้วล่ะ อย่าบอกนะว่า เขาทิ้งเธอไปแล้วอะ <laughs> ก็อย่างว่าแหละ ชีวิตจริงมันไม่ใช่ละคร คนรวยที่ไหนจะมาสนใจแม่บ้านอย่างเธอ อย่างมากก็เป็นได้แค่ของเล่น
อาหารมาส่งแล้วครับ
นั่นมัน คนที่มาจีบเธอนี่
เฟิร์ส คุณมาทำอะไรที่นี่
ผมมาส่งของครับ แนน ผมก็อยากพิสูจน์ให้คุณได้เห็นว่า ผมก็สามารถดูแลคุณได้ โดยไม่ต้องใช้เงินของครอบครัวด้วยนะครับ
แกสินะที่มาจีบแนน คนขับรถส่งอาหารแบบแก กล้าดียังไงมาจีบสาว มีปัญญาดูแลเขาหรือไง
ฉันว่าละ จะมีคนรวยที่ไหน มาชอบแม่บ้านอย่างเธอ สรุป นายก็เป็นแค่คนส่งอาหารสินะ ไม่น่าล่ะถึงกล้ามาจีบยายแนน
นี่คุณทำอะไร ปล่อยดีนี้นะ
แกมีสิทธิ์อะไรมาสั่งฉัน สภาพแบบแกเนี่ยนะจะดูแลแนนได้ ต้องผู้จัดการอย่างฉันนี่ถึงจะดูแลได้
จะทำอะไร ก็ให้เกียรติผู้หญิงบ้างนะครับ
แกกล้าผลักฉันกันเหรอฮะ ได้ ฉันจะร้องเรียนแก แนน มาหาฉันเดี๋ยวนี้ สภาพอย่างไอ้คนส่งของเนี่ย มันดูแลเธอไม่ได้หรอก
ไม่ค่ะ ฉันจะอยู่กับเฟิร์ส ถึงเขาจะเป็นคนส่งอาหาร ไม่ได้เป็นผู้จัดการเหมือนกับคุณ ฉันก็จะอยู่กับเขา เพราะฉันชอบเขาที่จิตใจ ไม่ใช่อาชีพที่เขาทำ
หัวหน้าที่ลวนลามลูกน้อง และชอบดูถูกคนอื่นแบบคุณเนี่ย ผมว่าคุณ ไม่สมควรเป็นผู้จัดการนะครับ
แกกล้าว่าฉันเหรอ ได้
คุณเจ นี่คุณทำอะไร
ก็ไอคนส่งของนี่ไงครับมันมาจีบแม่บ้านบริษัทเรา ผมก็แค่ช่วยแม่บ้านเท่านั้นเองครับ แล้วเมื่อกี้นี้มันก็ยังผลักผมด้วยนะครับ ผมจะร้องเรียนมันไม่ให้มันมีที่ยืนในสังคมเลย
คุณเงียบไปเลยนะ นี่คือคุณเฟิร์สน้องชายท่านประธานต่างหาก
อะไรนะครับ น้องชายท่านประธาน
ใช่ค่ะ เฟิร์สคือน้องชายของฉัน แล้วเมื่อกี้คุณทำอะไรคะ กล้าดียังไงมาสาดน้ำใส่น้องชายฉัน
มันไม่ใช่แบบนั้นนะครับ คือมันเป็นเรื่องเข้าใจผิดกันนิดหน่อยนะครับ
นิดหน่อยอย่างนั้นเหรอคะ แล้วที่เมื่อกี้ ฉันได้ยินว่าคุณลวนลามแม่บ้านคนนี้ แถมยังสาดน้ำใส่น้องชายของฉัน นี่คือนิดหน่อยของคุณเหรอคะ
ไม่ใช่นะครับคือ
ไม่ต้องพูดค่ะ ฉันไล่คุณออก
ให้โอกาสผมอีกสักครั้งเถอะนะครับอย่าไล่ผมออกเลยครับ
โอกาสมีไว้สำหรับคนที่ดี และคนที่คิดได้เท่านั้นค่ะ ออกไปจากบริษัทของฉันได้แล้วค่ะ เฟิร์ส คนนี้สินะ ที่นายตามจีบอยู่
ใช่ครับ คนนี้แหละครับ ที่ผมเคยเล่าให้พี่กี้ฟัง
งั้นก็รีบๆจีบให้ติดนะ พี่เป็นกำลังใจให้ เดี๋ยวพี่ขอตัวไปประชุมก่อน จะสายแล้ว
พี่กี้ ผมต้องขอโทษแทนพี่สาวผมด้วยนะครับ
ไม่เป็นไรค่ะ พี่สาวของคุณคงแค่อยากแกล้งคุณเฉย
แล้ว ผมจีบคุณติดหรือยังครับ
ๆฉันขอเวลาคิดอีกสักนิดนึงแล้วกันนะคะ คุณแฟน
คุณพูดว่าอะไรนะครับ
ก็คุณแฟนไงคะ